แหมวันนี้วันฝนตก แต่ดันอยากจะกินข้าวเช้า ทำไงล่ะ ก็แห่ฝนออกไปเลย ไปกินเช้ากันจ้าในมาเลเซีย กินอาหารตามสั่งหรืออาหารราดข้าวนั่นแหละของในมาเลเซีย ในมาเลเซียนี่อาหารราดข้าวหรือแกงราดข้าวน่ะ เราตักข้าวเองนะ จะเอาเยอะหรือจะเอาน้อยก็ขึ้นอยู่กับเรา แต่ช่วงนี้กำลังไดเอทอยู่ <laughs> เลยตักออกไปนิดนึง นี่ แล้วก็กับข้าวตรงนี้ขอบอกเลยนะ มากกว่า 50 อย่าง เยอะมาก ดูจนตาลายเลย มีตั้งไก่ทอดเอ่ย บะหมี่เอ่ย อะไรเอ่ย อันนี้คือ หมูสามชั้น ผักดองจ้า อันนี้ก็คือ เต้าหู้ยี้ทอดหมูสามชั้น นี่ แบ่งกันกินนะ 2 จานเนี่ย กับข้าวโคตรเยอะเลย เห็นจนตาลายเลยแหละ ไม่รู้จะกินอันไหนดี เลือกแล้วเลือกอีก ขึ้นหน้าถอยหลัง ขึ้นหน้าถอยหลังอยู่นั่นน่ะ แล้วก็ไปเจอว่า เรายังไม่ได้มีผักเลยนี่เนาะ ก็เลยเอาคะน้า นี่ผัดคะน้ามานิดนึง ผัดคะน้าน่าจะอร่อยเหลือแค่ก้านไม่ค่อยมีใบละ และอันนี้ก็คือ butter chicken จ้า ไก่ทอดเนย พอเสร็จแล้วเราก็ไปจ่ายตังค์เลย พอตอนจ่ายตังค์เพิ่งเห็นว่า <laughs> เล่นกับกล้องด้วย ปิ้งปิ้งปิ้ง ทั้งหมดนี่ราคา 21 เหรียญจ้า เจสซี่ว่าโอเคแล้วนะ แต่ครั้งหน้าจะเอาแค่ 3 อย่างละ เพราะ 4 อย่างกับข้าวนี่มันเยอะเกิน หลังจากคิดเงินเสร็จเราก็ไปเอาน้ำซุปเลยจ้า ซุปก็ฟรีนะ ไม่ได้คิดเงิน จะเอาเยอะเอาน้อยก็แล้วแต่ใจ จะเอาพวกเนื้อก็ได้ แต่เจสซี่ขอเน้นน้ำก็แล้วกัน นี่เขาบอกน้ำซุปนี่รสชาติโคตรอร่อยเลย หยิบเสร็จแล้วก็เอาไปวางบนโต๊ะเลยจ้า จริงๆจะมี2ถ้วยแหละ แต่แฟนเขาไม่อยากกินน้ำซุป แต่เจสซี่ชอบมากเลยกับน้ำซุปเนี่ย พอวางเสร็จเราก็ไปเอาน้ำดื่มเลยจ้า น้ำดื่มก็ฟรี แต่มันมีแค่ตัวเลือก2อย่าง น้ำเปล่ากับชาอูหลงเนี่ยแหละ ใครอยากกินน้ำแข็งก็เอาน้ำแข็งเองเลย เพราะว่าชาเนี่ยมันร้อน เจสซี่อยากได้ของเย็นๆ ขนาดฝนตกก็น่ะอยากกินของเย็นอยู่ แต่แฟนขอเน้นเป็นน้ำเปล่าจ้า อันนี้ก็คือน้ำเปล่า โอเค พอเสร็จแล้วเราก็กลับเข้าที่ได้เลย นี่ได้น้ำมา2ถ้วย เห็นไหมกับข้าววันนี้ 21 เหรียญเจสซี่ว่ารู้สึกว่าถูกแล้วนะ มีทั้งน้ำ มีทั้งซุป มีทั้งข้าว เอาจ้ะ ไม่รอช้าละมากินเลย อากาศเย็นๆนี่มันหิวง่าย ทุกคนเป็นกันหรือปะ เจสซี่นี่โคตรหิวเลย กินน้ำกลวกคอก่อนนิดนึง แล้วก็โซยน้ำซุปไปอีกหน่อยนึง ให้มันชุ่มๆคอ ขอบอกเลยนะน้ำซุปนี่โคตรอร่อยมาก ผักดองหมูสามชั้นนี่ก็เหมือนกัน หมูสามชั้นของเขานะ ขอบอกเลยว่านุ่มแสนนุ่มเลยล่ะ เอาละไม่รีรอพูดมากละก็กินไปพร้อมกับเจสซี่เลยแล้วกัน ถ้าคลิปหน้ามีอะไรอะไรของดีๆในมาเลเซียหรือของกินเล่นหรืออะไรที่เที่ยวอีกเจสซี่ก็จะมาแนะนำอีกนะจ๊ะ วันนี้ vlog ง่ายๆ ธรรมดาธรรมดาสไตล์เจสซี่ ขอบคุณที่รับชมนะคะ